และประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของกางเกงช้างที่ผลิตในจีนตีตลาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกแล้วนะครับว่าจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยมีอำนาจตามด่านชายแดนสั่งไม่ให้นำเข้าก็ได้นะครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์วันนี้ให้สัมภาษณ์เองเลยนะฮะว่ากางเกงช้างที่ผลิตและนำเข้าจากจีนแผ่นดินใหญ่มาตีตลาดในประเทศไทยเนี่ยบอกว่าตอนนี้ชัดเจนว่ากางเกงลายช้างและไม่ว่าจะเป็นลายแมวก็ตามนี่นะครับมีการจดลิขสิทธิ์เป็นทรัพย์สินทางปัญญาเรียบร้อยเพียงแต่ว่าการจดลิขสิทธิ์เนี่ยอาจจะมีความเพี้ยนแตกต่างกันไปซึ่งเราต้องดูข้อกฎหมายครับว่าจดแล้วไปคลุมแค่ไหนแต่ส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะคลุมพอสมควรนะครับขณะที่ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็ออกไปสำรวจตลาดคิดว่าสินค้าดังกล่าวมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็ประสานกับกรมศุลกากรที่มีกฎหมายในการสั่งระงับยับยั้งสินค้าเข้ามาได้ซึ่งทางศุลกากรก็จะมีการสั่งทุกด่านในการควบคุมสินค้ากางเกงช้างเข้ามาในไทยนะครับนอกจากนี้ก็ประสานงานกับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศว่าอาจจะต้องใช้สัญลักษณ์ที่เป็นการจองพื้นที่หรือสรุปว่าเป็นสินค้าไทยเพื่อเป็นการควบคุมดูแลสินค้าไทยครับอย่างไรก็ตามสินค้าที่เข้ามานั้นหากเปรียบเทียบกับสินค้าไทยจะเห็นได้ชัดนะครับว่าต่างกันลิบลับในเรื่องของคุณภาพนะฮะซึ่งสินค้าไทยนั้นคุณภาพดีกว่าขณะที่สินค้าที่เข้ามานั้นราคาถูกแต่คุณภาพไม่ดีเห็นบอกว่าใส่เพียงครั้งเดียวก็ขาดแล้วนะครับ